ครับสวัสดีนะครับ วันนี้กลับมาแล้วนะครับกับช่อง Ford by โอ บิ้วๆ นะครับน้องโอนะครับเป็นที่ปรึกษาการขายที่ Ford พระประแดงนะครับ เพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญ Ford ครับผม โอเคครับโชว์รูมเรามาง่ายครับคุณลูกค้าครับ อยู่ตรงเส้นสุขสวัสดิ์นะครับ ตรงมาจากสามแยกพระประแดงตรงยาวมันครับ ก่อนถึงสามแยกพระสมุทรเจดีย์นะ อยู่ทาง ฝั่งตรงข้ามประกันสังคมนะครับ มาง่ายครับคุณลูกค้า วันนี้นะครับโอมากับเจ้าตัวเอเวอเรสต์นะครับ เป็นตัวท็อปสุดของตัวเอเวอเรสต์นะครับ เป็นของตระกูล Platinum วี ซิก นะครับ ลาย item นะโอบอกได้เลยนะครับ จัดหนักๆด่วนแน่นอนนะฮะ อันนี้นะครับเคสนี้โอเสริมนิดนึงครับ ราคาค่าตัวของเขานะครับ อยู่ที่สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับ อันนี้คือเป็น limited จริงๆนะครับ ผลิตแค่ สามร้อยห้าสิบ คันทั้งประเทศนะครับ อันนี้ก็เป็นรถของลูกค้านะครับ จะรอส่งมอบเหมือนกันนะครับผมโอจะมารีวิวให้เร็วๆเลยนะฮะ ว่าเจ้าตัวนี้นะครับมันน่าใช้ยังไงนะครับ นี่นะครับ เจ้าตัว วี ซิก นะครับ Everest Platinum นะครับ วี ซิก นะฮะ ตัวนี้นะครับดอกเบี้ยพิเศษนะครับคุณลูกค้าดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับดอกเบี้ย สองจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ สี่ปีนะครับ อันนี้โอเกริ่นเลยนะครับว่าเป็นลาย item จริงนะครับทำมาแค่ สามร้อยห้าสิบ คันนะครับ ในปีนี้นะฮะ ผลที่ได้ไปนี่คือแบบว่าเป็น limited จริงครับคุณลูกค้า มันมีข้อดีข้อเด่นมากมายนะครับ ที่แตกต่างจากรุ่นทั่วไปค่อนข้างเยอะมากนะครับ เพราะว่าเป็นตัว top out บนสุดของตัวตระกูลเอเวอเรสต์แล้วนะครับผมอ่ะโอเคครับก่อนรับชมคลิปนะครับ ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้โอด้วยนะครับ เดี๋ยวโอมาไล่รีวิวให้ดูนะครับ ว่าเจ้าตัวนี้นะครับ มันมีข้อแตกต่างกับเอเวอเรสต์ทั่วไปยังไงนะครับ แล้วก็น่าใช้ยังไงบ้างนะครับผม ครับโอมาในส่วนของด้านหน้าก่อนเลยนะครับเจ้าตัว Everest Platinum นะครับ พรีเมียมสุดๆครับคุณลูกค้าจะมีคำว่า Platinum ตรงฝากระโปรงหน้านะครับ จะเป็นสีเงินเลยนะครับ สวยงามมากนะครับผม โอ้โห ในส่วนของกระจังหน้าครับคุณลูกค้าครับ จะไม่เหมือนทุกรุ่นนะครับ จะเป็นเอกลักษณ์พิเศษของเขานะครับ จะเป็นเหมือนคล้ายๆสีเงินด้านๆนิดนึงนะฮะนี่ครับ สวยงามนะครับเรียงยาวไปเลยนะครับผม กระจังหน้าแล้วก็จะมีสีเงินแจมตรงนี้นะครับ กระจังหน้าขนาดใหญ่ครับ เพื่อที่ให้อากาศนะครับ ถ่ายเทได้ดีขึ้นนะครับ โอ้โห สุดๆครับเนี่ยครับคุณลูกค้าสังเกตออยคูลเลอร์ครับอลังการงานสร้างครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ของเจ้าตัวนี้นะครับ มีมาพร้อมนะครับ เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ไฟตัดหมอกยังมี ครอบตรงนี้ให้ด้วยนะครับ สีนี่จะสีสีเดียวกับกระจังหน้านะครับ สวยเลยครับผม ที่ลากจูงมีให้เรียบร้อยนะครับ นี่แค่ด้านหน้ายังหล่อขนาดนี้นะฮะ ในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับคุณลูกค้าครับ เจ้าตัวบล็อกนี้จะเป็นดีเซล วี ซิก นะครับ วี หก นะฮะ โอ้โห ดูการวางห้องเครื่องครับ สวยงามมากครับ วางดูดีมากนะครับ Electric Brake Booster มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รถขนาดนี้นะครับ แรงม้าเขาเหลือๆครับคุณลูกค้าครับเจ้าตัวนี้นะครับ สองร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดมหาศาลนะครับ หกร้อย นิวตันเมตรนะครับ โอ้โห แต่มาขับมันนะผมบอกกันเลยนะฮะ จากเจ้าตัวเครื่อง วี ซิก ตัวนี้นะครับ นี่ครับเขาออกแบบสังเกตไหมครับว่าตัวนี้เขาจะเว้นช่องค่อนข้างเยอะนะครับเขาจะเว้นพัดลมไฟฟ้าค่อนข้าง ห่างพอสมควรเลยนะครับ เป็นการออกแบบที่พิถีพิถันมากครับคุณลูกค้า แล้วก็ด้านข้างนะครับนี่บอกบอกถึงเครื่องยนต์ครับ วี ซิก ครับแหมไม่มีไม่ได้ครับ แล้วตรงขอบประตูด้านข้างทั้งสองข้างนะครับ จะมีคำว่าแพลตินัมด้วย อือหือ ราวบันไดขนาดใหญ่นะครับ พร้อมกับแจมสีตรงนี้พิเศษให้ด้วยนะครับ มีทัสติกเกอร์ยังอยู่เลยนะฮะ ยังไม่ดึงออกครับใหม่กี่ครับรถเพิ่งลงเลยครับคุณลูกค้า กล้องรอบคันสามร้อยหกสิบองศาครับ ตรงหูช้างครับ มีหมดแล้วนะครับผม ในเรื่องขนาดของยางนะครับ อันนี้ให้เกรดพรีเมียมมาเลยนะครับ ล้อเขาจะใหญ่กว่าทุกรุ่นทั่วไปนะครับ อันนี้จะเป็นขอบ ยี่สิบเอ็ด เลยทีเดียวนะครับผม มากับขนาดนะครับ สองเจ็ดห้าทับสี่ห้า ยี่สิบเอ็ด นะครับ ของกู๊ดเยียร์นะฮะ เราให้หน้ากว้างขนาดใหญ่มากนะครับ เพื่อเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่นะครับ นี่ครับโอมาซูมด้านหลังให้ดูครับ เห็นไหมครับ เพราะว่ามันใส่ยางขนาดใหญ่กับแม็กลายสวยๆนะครับ แม็กก็ลายพิเศษนะ รุ่นทั่วไปไม่ใช่แม็กอย่างนี้นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ โอ้โห พอมองกว้างๆยาวๆเนี่ย มันจะดูเป็นพรีเมียมมากๆนะครับผม แล้วก็ในส่วนของคิ้วตรงนี้ครับคุณลูกค้าสังเกตไหมครับตั้งแต่เสา A นะครับ ยาวมาถึงเสา C นะฮะ จะเป็นสีโครเมียมสวยๆนะครับ ตัดออกมานะครับกับสีตัวถังรถนะครับ ก็ทำให้มีความพรีเมียมเพิ่มมากขึ้นนะครับไมล์สปอร์ตด้านข้างกระจกครับ ขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะฮะ มาพร้อมกับ rack หลังคาขนาดใหญ่ครับเผื่อคุณลูกค้าลูกค้านะครับ เดินทางท่องเที่ยวต่างจังหวัดนะครับขนสัมภาระเพิ่มครับ เราสามารถต่อเติม rack หลังคาตรงนี้เพิ่มให้ได้นะครับ แล้วก็ขนสัมภาระได้เยอะเลยทีเดียว อ่า ในส่วนของด้านท้ายนะครับ เจ้าตระกูล Everest Platinum เนี่ย จะมีพิเศษเพิ่มเติมนะครับ จะมีคำว่า Everest ตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งรุ่นปกติทั่วไปไม่มีนะครับผม top up พิเศษอย่างนึงครับคุณลูกค้านี่เห็นอะไรไหมครับ แพลตินัมครับคุณลูกค้า โอ้โห มันจะฝังอยู่ในป้ายท้ายนะครับ ไฟท้ายนะ โอ้โหหล่อๆครับ รุ่นทั่วไปจะเขียนคำว่าเอเวอเรสต์นะครับ แต่ว่ารุ่นนี้นะครับ ก็คือจะเขียนคำว่าแพลตินัมเลยนะฮะสวยๆเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับมิติรถนะครับ ค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่ว่าไม่ต้องกังวลครับ มีกล้องรอบคันนะครับ ตอบโจทย์คุณลูกค้าได้แน่นอนนะครับผม เดี๋ยวเราเปิดท้ายให้ดูนิดนึงครับ อือหือคันนี้โอจะมารีวิวค่อนข้างละเอียดประมาณนึงนะครับ เพราะว่าคันนี้นานๆจะมาทีนะครับ ตรงด้านท้ายครับ เป็นไฟฟ้าแล้วครับ เราสามารถเปิดคู่อย่างนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะพับยาวเลยก็ได้นะครับถือว่าสวยงามเลย การปิดครับคุณลูกค้าง่ายได้เช่นเดียวกันครับ กดมา smooth ครับคุณลูกค้ามีตัวกันหนีบไหมครับ โอ้โหปึ๊บหล่อครับผม ดูว่าไฟท้ายเราหล่อดุดุดันขนาดนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นตัว เอเวอเรสต์ตัวแพลตินัมเนี่ย เขาจะรักสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ ก็คือจะมีการเติม AdBlue เข้าไปด้วยนะครับ วิธีการเติมง่ายดายครับ นี่ครับ เราดูฝาถังน้ำมันนะครับเขาก็จะมีคำว่า AdBlue นะครับ เติมตรงนี้นะครับ ลดมลภาวะนะครับ เข้ามาตรฐาน Euro Five นะครับผม อือหือนี่เดี๋ยวพามาดูให้ดูผู้โดยสารตอนหลังนิดนึงครับ โอ้โห เรียบหรูดูสง่าครับลูกค้า ด้านในครับ เป็นแอร์ราวนะครับสามแถวนะครับ เย็นทั่วถึงเลยนะครับผม ไม่ต้องกังวลนะครับแอร์ตัวนี้ทั่วถึงแน่นอนครับ ทั่วทั้งห้องโดยสารแน่นอนนะครับนี่ครับยาวไปถึงด้านหลัง อ่าครับมีโอพามาให้ดูผู้โดยสารตอนหลังนะครับ เบาะนะครับ เรียบหรูดูดีครับนี่ครับ ขออนุญาตไม่แกะนะครับ เราส่งมอบลูกค้าเนาะ นี่ครับ มันจะเป็นการออกแบบพิเศษนะครับ นั่งสบายมากขึ้นนะครับ พิเศษคืออะไรครับคุณลูกค้านี่ โอ้โห คุณลูกค้าครับ มันสามารถปรับอุ่นได้ด้วยนะครับ แถวสอง อ่าคุณลูกค้าจะฟังเอ้ยน้องโอเมืองไทยมันร้อนขนาดนี้แหมได้ใช้อะครับแหมบางทีเราเดินทางค่ำๆนะครับอากาศเริ่มเย็นนะอันนี้ช่วยได้นะครับ มาทำให้นั่งสบายเพิ่มขึ้นครับโอบอกได้เลยนะฮะ นะครับ การออกแบบของ Ford Platinum นะครับ เราใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับ ที่จับเปิดประตูอย่างเช่นเดิมครับ แต่ว่านี่แข็งแรงทนทานมากนะครับ ลำโพงนี่ให้พรีเมียมนะฮะเดี๋ยวมาเฉลยครับว่าใช้ยี่ห้ออะไรนะครับ อือหือ ดูครับการเย็บวงเย็บด้ายของเขานะครับ ละเอียดยิบครับนี่ครับ แหมเย็บอย่างกับมือทำก็ไม่ปานนะครับ interior ข้างในเขาแบบจัดหนักมาก นี่ครับในส่วนของตัวนี้รุ่นพิเศษอีกแบบนึงนะครับ จะมี Welcome Seat นะครับ สามารถปรับได้สามรูปแบบไปนะฮะ โอ้โห เวลาคุณลูกค้าเปิดประตูปุ๊บเปิดระบบไฟครับแบบเขาจะปรับให้เองรอลูกค้าขึ้น นั่งขับขี่นะครับ เป็นเอกลักษณ์พิเศษของเจ้าตัวแพลตินัมนะครับ จะมีปุ่มตรงนี้ครับดูง่ายๆครับคุณลูกค้าผมขออนุญาตพาขึ้นมาดูด้านบนนะครับ อือหือ อะไรมันจะล้ำขนาดนี้ครับคุณลูกค้าเอาขอมาตรงหน้าจอก่อนเลยนะครับ คุณลูกค้าเห็นฟังก์ชันอะไรไหมครับ โอ้โห นี่ครับขออนุญาตกดนะครับ ถ้าเกิดด้านหน้าเนี่ย ฟังก์ชันของเจ้า Everest Platinum เนี่ยก็จะมีทั้ง ปรับเบาะอุ่นนะครับ แล้วก็เบาะเย็นด้วยนะครับ อยู่ที่คุณลูกค้าเลือกนะครับ ปรับได้สามระดับนะครับ ทั้งสองฝั่ง แต่พิเศษนะครับ ตรงพวงมาลัยครับ คุณลูกค้าสังเกตอะไรไหมครับ มันจะแตกต่างกันเห็นไหมครับ ตรงเบาะ ตรงเบาะนะครับ สังเกตไหมฮะ มันจะมีพวงมาลัยอยู่ด้านบนนะครับ ข้อดีของมันคืออะไรครับ นี่ครับพวงมาลัยครับข้างบน อุ่นครับผม ขับขับไปครับเมื่อยครับ ขับไปไกลๆเหนื่อยนะถูกไหมแล้วเราเริ่มค่ำๆมืดๆแล้วครับ เราขับไปสักพักหนึ่งนะครับเขาจะมีตรงอุ่นพวงมาลัยนะครับทำให้ลูกค้าขับสบายเพิ่มมากขึ้นนะครับ โหลดราคาขนาด สองล้านบวกให้ขนาดนี้ไม่ธรรมดานะครับ ฟังก์ชันจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้นะฮะ ถือว่าพรีเมียมสุดๆนะครับ นี่ครับในส่วนของเบาะครับ ก็จะมีคำว่าแพลตินัมด้วยนะฮะ ไม่แกะนะครับ ไม่แกะครับรถลูกค้าแล้วก็นี่ครับ แพลตินัมตรงคอนโซลด้านหน้านะครับ ออกแบบมาสวยงามมากนะครับ อืมอ่ามาดูตรงคอนโซลกลางบ้างนะครับ ที่พักแขนขนาดใหญ่นะครับนี่ลองวางให้ดูนะ ตำแหน่งจากการเข้าเกียร์นี่ง่ายมากนะครับ เป็นเกียร์ e-shifter สิบ speed นะครับผม แล้วก็รุ่นนี้นะครับ ก็คือจะปรับโหมด โฟร์ เอ ได้เลยนะครับ นี่ครับ เป็น โฟร์ เอ Full Time ได้นะครับ ปรับโหมดการขับขี่นะครับ ตรงนี้ได้เลย มีระบบ Parking นะครับลูกค้า ถอยจอดอัตโนมัตินะครับ เราสามารถใช้ปุ่มนี้ได้นะครับ รถเขา รถเขาใหญ่เนาะแต่ว่าเราใช้ระบบนี้ครับ ก็คือช่วยได้เยอะเลยนะฮะ Wireless Charger นะครับคุณลูกค้า นี่ครับ มาให้พรีเมียมสุดๆนะครับ พวงมาลัยปรับหมุนได้โอบอกไปแล้วเนาะนี่ครับ ฟังก์ชันต่างๆใช้งานง่ายนะครับ เราสามารถปรับตรงพวงมาลัยได้เลยนะครับผม ไฟเป็น แอล อี ดี ทั้งคันนะครับอย่างที่โอบอก สามารถแยกส่วนได้สังเกตไหมครับ ผมเปิดฝั่งนี้ก็คือแค่เปิดฝั่งนี้นะ นับแยกได้เลย สั่งงานด้วยเสียงด้านนี้ครับ เห็นไหมครับ โอ้โห นี่นะ จบจบครับ นี่ครับ ในส่วนของตัวเจ้า Everest Platinum นะฮะ เมื่อกี้โอสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ เสียงมันนุ่มลึกจริงๆครับคุณลูกค้า ในที่โอเกิดไหมครับลำโพงของเจ้าตัวนี้นะครับ มาแบบพรีเมียมนะฮะ ลดราคา สองล้านต้นก็ต้องจัดหนักจัดเต็มครับ มาให้แบบพรีเมียมสุดๆนะครับลำโพง บี แอนด์ โอ นะครับผม แหม หน้าจอขนาดใหญ่แสดงผลทุกอย่างนะครับ มี AdBlue นะครับ ถือว่าจบครับลูกค้าครับ ได้ตัวนี้ไปนะฮะ รุ่นนี้ไปนะครับ เครื่องเสียงก็ถือว่าพรีเมียมสุดๆแล้วครับผม
Smooth มากครับคุณลูกค้าครับ เจ้าดีเซล วี หก นะครับ แล้วแรงบิดเข้ามหาศาลครับ หกร้อย นิวตันเมตรครับเนี่ยโอลองแตะคันเร่งให้ดูเบาๆเลยนะฮะ โอ้โห แป๊บเดียวครับรอบ
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Everest วี ซิก ตัวนี้นะครับ มาครับ ผมมาเน้นย้ำค่าตัวอีกทีนะครับผมราคานะครับสองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับ เป็นตัวพรีเมียมสุดๆนะครับลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับโอบอกได้เลยนะฮะแล้วก็จัดโปรดีๆครับดอกเบี้ยนะครับ สองจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพียงแค่คุณลูกค้าดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่งอยู่ที่ สี่สิบแปด งวดนะครับ สี่ ปีนะครับ ก็คือถามว่าสวยงามครับ รุ่นนี้จะเป็นตัว วี ซิก นะครับ Limited แล้วก็จะเป็นสีที่อยู่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นสี Absolute Black นะครับ สีดำนะครับ โอเคครับ สนใจโปรแบบนี้นะครับ ต้องสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ติดต่อได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า หก นะครับ เก้า หก เจ็ด ห้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับโอขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ อี พี หน้าโอจะมารีวิวเจ้าตัวไหนบ้างครับ ไม่ว่าจะเป็น Everest หรือว่าตระกูลกระบะ Ranger นะครับ มีมาหมดทุกรูปแบบนะครับผมครับ สวัสดีครับ หนึ่งคน